โอ้โหแล้วเว้ย
น้องบอกว่าเออพูดมากนะพูด
อุ๊ยอุ๊ยอยากได้จริงเหรอเนี่ย
โอ้
ใช่
เอาเนี่ย
โมโหแล้ว นี่เร็วเร็ว
มันไม่ถูกมือแม่นะ
เร็วเร็วนี่เร็วเร็วลูกเร็วเร็วมามามา
ป้าไม่อยากถูกมือแม่หนูนะ
ป้าบอกหนูนั่นแหละจะถูก
เฮ้ยจะไปแล้วจะไปแล้ว
เร็ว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 
น้ำลายเยิ้มเลย
น้องบอกว่าเอาจริงป่ะ
ฟันหน่อยฟันหน่อย
อึ๊บเอาอึ๊บไปข้างหน้าไปข้างหน้าเออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อาจารย์แม่ เอ้ย
สู้ๆน้องแบมร้องน้องแบมไม่เคยเป็น leader ไม่ใช่เหรอลูกอะ
แรง
เอา
จือ
ฮึดเว้ย
เชียร์น้องหน่อยเร็ว
เอาหน่อยลูก
เร็วเร็ว
เหนื่อยเนี่ยหอบอยู่ท้อง
แหมพี่กั๊กเห็นกล้องหันมาดูด้วย
ลูกหมีสู้สู้ ไม่อยากเชียว
ถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดเดียว
เร็ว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 
อันนี้เร็วเร็ว
เร็ว
อีกนิดเดียวฮึบฮึบ
อุ้ย
ฮึบ
ได้แล้วได้แล้วสู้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 ครูพี่ให้กำลังใจเบอร์สีแดง
เบอร์สีแดง
พี่สีม่วงน้องพี่สีแดงเว้ย
เอาอึบเร็ว เร็ว เอาเร็ว
อุ้ยจับพี่บิ๊ก
น้องบิ๊ก
จับจิกหยิกบิ๊กจับ
อึบเอา
จับ
จะดึง
ได้เหยื่อแล้ววะ
จะดึง
จะยึดเหรอลูก
เอาเร็วอึบอีกนิดเดียว
หาทางลัดเหรอ
มีที่เดียว มีที่เหนียวยึดมั่นเลย
เหนื่อยแล้วเว้ยเฮ้ย ขี้แตกว่าวะ
วางไว้พี่บิ๊กวางไว้วางนี่ ไปแล้วไปแล้วฮึดแล้วฮึดแล้วฮึดแล้วจะกองตูดแล้ว
ไม่
มีการติดเครื่องด้วย
บลือ
อย่าบังบิ๊กหัวอย่าบังครับ
บลือเอาอึบเอาอึบ
โอ้โห
อ๋อ
มันจะคืบหรือมันจะบินวะเนี่ย
รู้แล้วภาษา ของน้องท่าเตรียมท่าเตรียม
วางไว้พี่บิ๊กวางไว้
อย่าโวยวาย เฮ้ยอย่าโวยวาย อย่าโวยวาย
ทำไมอะลูก
นึกว่าถ่ายคลิป
เหนื่อย
เสียงดังแล้วมันจะเหนื่อย
อาจอย
ให้
แม่นึกว่าถ่ายคลิป
พยายามหน่อยหรือวะ อุ้ย ไม่ไหวแล้ว
มันถ่าย
ฮะ เอาปากช่วยหายใจเลยเหรอลูก
เฮ้ยรู้มุมกล้องด้วยนะอันเนี้ย
พี่มีหัวบังอ่ะ
ไปอีกนิดเดียวลูก
ยอมแพ้นะแม่ หนูขอถอยหลัง
เดี๋ยวขอเคี้ยวหมากก่อน
น้องหมี
อยู่มองกล้องอยู่
โอ้เนาะ
แม่รอไปตรงนี้ดิอ่านเขาจะมาหยิบก็ได้ไปตรงนี้